สวัสดีครับ ช่อง Mytongrit นะครับ มาดู Regency กันครับ คลิปที่แล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับการดู Regency ว่าแท้หรือปลอมให้ดูยังไงมีข้อแตกต่าง ยังไงนะครับ เป็นเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมาดูว่า Regency ที่ เราซื้อมาเนี่ยมันมีวิธีดูอีกวิธีหนึ่งครับ คือว่า Regency ที่เราซื้อมาได้ผ่านการเสียภาษีแล้วนะครับ ทีนี้วิธีดูยังไงเรามาดูกันครับ อยู่ข้างในนะครับ เราเปิดกล่องก่อนครับ นี่ครับ ตอนนี้ Regency ที่มีปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นขนาด ห้าร้อยซีซีนะครับ ขนาด ห้าร้อยซีซีครับ นี่ครับ ตัวปกติ เจ็ดร้อยซีซีรู้สึกเขาจะเลิกทำไปนานแล้วนะครับ หลายปีแล้ว ทีนี้วิธีดูว่าตัวเนี้ยมันจะเสียภาษีหรือยังให้เราดูสแตมป์ตรงนี้นะครับ มันจะมีสแตมป์ตรงนี้ครับ มี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ครับ เราให้เราดูอย่างนี้ครับ ให้เข้าไปที่ ไลน์ แอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ นี่ครับ แล้วก็กดตรงนี้ครับ สแกนครับ นี่ครับ ให้เรามาสแกนตรงนี้ครับ จะสังเกตว่าบางคนสแกนไม่ผ่านสาเหตุเพราะว่ามันยับอยู่นะครับ มันมันมันไม่เรียบนะครับ มันจะสแกนไม่ผ่านนะครับ ให้เราทำการแกะค่อยๆแกะสแตมป์ตัวนี้ออกมาก่อนครับ ค่อยๆแกะออกมาก่อนครับ อันนี้ผมได้ได้แกะไว้สำรองไว้แล้วนะครับ แล้วเราก็ทำให้มันเรียบครับ ทำให้เรียบครับ อย่างนี้ครับ อ่า แล้วเราก็ทำการสแกนใหม่อีกครั้งครับ ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ หลังจากสแกนแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้เราแตะเข้าไปครับ ครับ นี่ครับ ทีนี้มันก็จะบอกแล้วครับฮะ Regency ตัวนี้ชำระภาษีแล้ว มันจะมีสัญลักษณ์ยี่ห้ออะไรมาจากที่ไหนกี่ดีกรีอะไรนี้จะบอกรายละเอียดตรงนี้นะครับ มีหมายเลขของสแตมป์ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเสียภาษีถูกต้องแล้วนี่ครับ นั่นก็หมายถึงว่า Regency ตัวนี้ เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมาย นั่นก็เป็นว่า Regency ตัวนี้แท้นะครับ เวลาเราซื้อให้ลองทำอย่างนี้นะครับ เราจะได้รู้ว่า Regency ที่เราซื้อมามันแท้หรือปลอมนะครับ เพราะถ้าของแท้นี่เสียภาษีแน่นอน ถ้าไม่เสียภาษีนี่ของปลอมนะครับ ตรงนี้ก็จะสักๆแหลมๆหน่อยนิดนึงครับ แล้วก็วันที่ที่อยู่หลังสลากตัวนี้นะครับ หลังสลากตัวนี้นะครับ วันที่ที่อยู่หลังสลากเอาไฟฉายส่องดูนะครับ มันจะตรงกับสแตมป์ครับ จะตรงกับวันที่สแตมป์ครับ แล้วฝาตัวเนี้ยตัวหนังสือเนี่ยนะครับ มันจะต้องคมชัดนะครับ นี่ครับ จะต้องคมชัดครับ แล้วสลากจะต้องไม่ไม่มีรอยยุ่ยรอยย่นนะครับ ดูง่ายๆนะครับ นี่ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ นี่ครับ วิธีการสแกนดูสแตมป์ของ Regency นะครับ ว่าเสียภาษีถูกต้องเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ